Pop up นะครับสำหรับปุ่ม ตัวที่เป็นปุ่มแอนิเมชันอยู่อยู่ด้านล่างของ sales page นะครับ ซึ่งเวลาที่คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะมีทั้ง Line นะครับ จะมีทั้ง Inbox จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ วิธีการก็คือ ง่ายๆนะครับ ก็คือคลิกที่รูปดินสอในในในตัวคอลัมน์ของปุ่มนี้นะครับ คลิกที่รูปดินสอนะครับ แล้วก็เราจะเห็นคำว่าลิงก์นะครับลิงก์เนี่ยนะครับที่เป็น pop up อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ให้เราคลิกรูปประแจนะครับ รูปเครื่องมือนะครับ คลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยตัวเดิมเนี่ยนะครับ จะเป็นตัว contact อยู่ปกติ ถ้าถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ ก็ให้เรากดเลือก ครับ กดเลือกขึ้นมาแล้วให้เราพิมพ์ครับ พิมพ์คำว่า contact นะครับ หรือชื่อที่เราสร้าง pop up ไว้นั่นเองนะครับ เป็น contact หนึ่ง contact สอง นะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ เราจะเราจะตั้งเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อสินค้าก็ได้ เพราะว่าเราจะได้ใช้ในแต่ละ sales page แต่ละหน้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็น contact หนึ่ง ตาม template ครับ ก็คลิกเลือก หลังจากนั้นให้กดอัปเดต นะครับ แล้วให้เรามากด preview นะครับ preview change ที่เป็นรูปดวงตานี้นะครับ กดปุ่มนี้ดูนะครับ จากหน้า Website เนาะพอกดแล้วเนี่ย pop up ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้ง ติดต่อผ่านทาง ไลน์ นะครับ ติดต่อสอบถามผ่าน Inbox แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆ ลองดูนะครับ แล้วค่อยๆทำตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ